จิตตาภิบาลเป็นหน่วยงานหนึ่งของโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์มีภารกิจบริการและรับใช้เพื่อพัฒนาเยาวชนให้มีการศึกษาดี จิตใจดี และมีศีลธรรมดี วันนี้รักเลือกได้ตามติดน้องๆไปลงพื้นที่สัมผัสชีวิตและช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชน ตามโครงการพระหฤทัยสานสายใยรักครับ หลังจากลงพื้นที่แล้วก็เข้าสู่กระบวนการไตร่ตรอง คิดพิจารณาในภารกิจที่ได้ลงมือทำและร่วมแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้มาเพื่อต่อยอดกิจกรรมดีๆต่อไปครับ
ชื่อภาพก็คือของจากใจค่ะ เวลาที่เราเอาของไปให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้สิ่งตอบรับกลับมาก็คือคำขอบคุณรอยยิ้มอะค่ะ ความสุขที่เขาให้เรามา ก็เลยวาดภาพนี้ออกมาค่ะ เป็นความประทับใจค่ะ